Soft power ไทยกระหึ่มอีกครั้ง กางเกงแมวโคราช อวดโฉมในเกมออนไลน์ระดับโลกอย่าง Free Fire
ทั้งในภาครัฐและเอกชน
ได้เปิดตัวกางเกงแมวโคราช ภายในเกม Free Fire เกม แบทเทิลรอยัล ชื่อดังระดับโลกที่มีผู้เล่นทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศ เมื่อวันที่ สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาในประเทศไทยค่ะ และจะได้ทยอยเปิดตัวในต่างประเทศภายในปีนี้กางเกงแมวโคราช มีรูปแบบคล้ายกางเกงช้างไทย ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงจังหวัดนครราชสีมา โดยมีลวดลายแมว ซึ่งเป็นสัตว์ประจำจังหวัด
อีกทั้งยังมีปราสาทหินพิมาย ประตูชุมพล
และดอกสาทร ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำนครราชสีมาค่ะ จากเดิมกางเกงแมวโคราชเป็นผลงานการออกแบบรางวัลชนะเลิศ
ในการจัดประกวดลายโคราชโมโนแกรม
เพื่อนำผลงานออกแบบที่ชนะเลิศนำไปต่อยอดเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและบริการ เพื่อสร้างการจดจำให้กับนักท่องเที่ยว
อีกทั้งยังช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า
และบริการด้านการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ หลังจากเปิดตัวกางเกงแมวโคราชไปในช่วงปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรากฏว่าได้รับผลตอบรับดีเกินคาด ทางคณะกรรมการยุทธศาสตร์ Soft power แห่งชาติ จึงร่วมมือกับภาครัฐและเอกชน ผลักดันกางเกงแมวโคราชสู่ระดับนานาชาติผ่านไอเทมเกมออนไลน์ เพื่อร่วมส่งเสริมผลิตภัณฑ์ สิ่งที่สะท้อนวัฒนธรรม เรื่องราว และเสน่ห์ของประเทศไทย เพื่อนำไปสู่การสร้าง Soft power ต่อไปในอนาคตค่ะ